บักพร้าวออกจั่นล่ะพี่น้อง บักพร้าวเตี้ยเฮาออกจั่นแล้ว สิลองเฮ็ดคือเพิ่นเบิ่งเนาะ ว่ามันสิจับลูกบ่นะ เพิ่นบอกว่าให้เอาอันนี้ออกนี่ค่ะพี่น้อง เอาออก สิลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ สิเอาออกเบิ่งนี่ ออกจั่นหลายต้นละค่ะพี่น้องนี่ บักพร้าวเตี้ยเฮา มีอยู่ 35 ต้น ออกจั่นละหลายต้นละค่ะ อยู่คูสาก็มีค่ะ ออกจั่นหลายต้นแล้ว สิลองเอาไอ้กาบเพิ่นออกเบิ่งนี่ เพิ่นเบิ่งอยู่ในยูทูบเนาะ เพิ่นว่าให้เอาอันนี้มันออก นี่ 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 สิลองเอาอันนี้เบิ่ง สิลองเอาออกแล้วมันสิเป็นจั่งใด สิจับหน่วยบ่นะ นี่ค่ะพี่น้อง ออกจั่นหลายต้นแล้วเด้นี่ สามสี่ต้นแล้วค่ะ อยู่คูนี่เนาะ อยู่คูนี่มีประมาณตายไปละต้นหนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่คูนี่มีสี่ต้น ตายไปต้นหนึ่ง มีสี่ต้นนี่ล่ะค่ะ ออกจั่นเบิดซุต้นล่ะ สิลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สิลองเอาอันนี้ออกเบิ่ง ลอกออกเบิ่งว่ามันสิจับบ่นะ